อายุรกรรมมาอยู่กับเราค่ะกรกฎาแล้วก็
คนให้มาดู
นี่สองแปดศูนย์เจ็ด
ทะเบียนสองแปดศูนย์เจ็ด
ใครชอบตัวไหนเลือกเอา
ชอบตัวไหนเลือกเอา สาธุ
สาธุอนุโม
โมทนา มอบรถเรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจสองดอก แจสองสุดยอดนะฮะบุญสำเร็จแล้วครับ ชาวอำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหารขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ผมเป็นลูกชายของคุณสุภานะครับ ทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
ได้ร่วมใจกัน
ได้ร่วมใจกัน
จัดซื้อรถพยาบาล
จัดซื้อรถพยาบาล
เพื่อมอบให้แก่
เพื่อมอบให้แก่
โรงพยาบาลนิคมคำสร้อย
โรงพยาบาลนิคมคำสร้อย
จังหวัดมุกดาหาร
จังหวัดมุกดาหาร
เพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์
เพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์
แก่ชนเป็นอันมาก
แก่ชนเป็นอันมาก
ด้วยบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลาย
ด้วยบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลาย
ได้มอบรถให้แก่
ได้มอบรถให้แก่
โรงพยาบาลในครั้งนี้
โรงพยาบาลในครั้งนี้
ขอให้เป็นพลวปัจจัย
ขอให้เป็นพลวะปัจจัย
ส่งผลบันดลให้
ส่งผลบันดลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มีความสุขความเจริญ
ได้มีความ
เพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์ เพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์แก่ชนเป็นอันมากแก่ชนเป็นอันมาก
แล้วหนูพูดไปจะได้เงินไหมเนี่ย เราพูดแล้วมันก็ได้เงินจริงๆนะเงินมันมา เงินมันลอยมาก็โอเค
ทะเบียนป้ายแดงนะรถตู้ พยาบาลครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สมหวังสมหวัง
ให้สุขภาพแข็งแรงนะวันนี้รางวัลที่หนึ่งมาได้ รางวัลที่หนึ่งอย่าลืมน้องนะ
เอ้าเจ๊ หลวงพ่อโยนโยนกุญแจรถมีเลขอะไรอยู่ในนั้นอ่ะ
หนึ่งสามค่ะ
เห็นไหมคะ
เห็นครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไป เยี่ยมชมกันนะฮะว่าใกล้ๆเป็นยังไง นะ
ไปขอพรกัน
ไปขอพร ให้ทุกท่านทุกคนมีโชคมีลาภ ให้โชคดีให้ร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุดแปดแปดแปดเลขเปลี่ยนชีวิต
สาธุ เดี๋ยวเราจะขับรถขึ้นไปที่นู่นตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องขึ้นเขาไปข้างบน
ออก
ร้อนมากนะคะ ขับดีๆเด้อ ใช้เกียร์ต่ำ โอ้ นี่นะคะ ใครเห็นผ่านหน้าจอก็ขอพร โอ้
พลังบารมีเจดีย์พุทธธรรมสงฆ์ มีเสาอโศกด้วย
อ้าวหลวงพ่อท่านพามาด้วย นั่นคือกังหันลมนะคะ ที่นี่สูงกว่า
ต้นโพนี่สามร้อยปี
แล้วก็ สามร้อยปี แล้วมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูป
ลูกนะมาช้อนมา ที่นี่มาแกะ
ครับ
เสาอโศกก็แกะอยู่ที่นี่เลย
อืม เป็นหินอยู่ตรงนี้
เห็นอยู่ตรงนี้
ครับ
โอ้เอาขึ้นมาไม่ไหวแล้ว
สาธุ
วันนี้ก็วันเกิดด้วย ก็เลยได้เอาถวายเงินสองแสนให้กับหลวงพ่อ
พ่อประเสริฐ วันนี้มาทำบุญวันเกิดด้วยนะ
เพิ่มอีกค่ะทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย
บาล
จัดซื้อรถพยาบาล
เพื่อมอบให้แก่
เพื่อมอบให้แก่
โรงพยาบาลนิคมคำสร้อย
โรงพยาบาลนิคมคำสร้อย
แล้วไฟแดงไฟแดง
เพื่อหมอสามารถคุยกันได้ มันจะมีอีก เนี่ย ผลิตออกซิเจน มีเครื่องกระตุ้นหัวใจ
ครบ
อันนี้อุปกรณ์
มีพูด ชอบมากคือมาที่นี่แล้วมีความสุข มากลับมามีความสุขกลับไปเบิกบานทุกท่านเลยมาทำบุญกับหลวงพ่อแล้ว แล้วก็ได้ปฏิปทาหลวงพ่อสอนไว้ว่า ทุกอย่างในโลก ไม่มี มีแต่สมมติทั้งสิ้นแต่สิ่งที่เราทำให้สมมติอะ อย่างเรื่องรถพยาบาลเป็นของจริงใช่ไหมคะของจริงที่เราเห็นได้เลยจับต้องได้แน่นอนแล้วเป็นประโยชน์ที่สุดเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราได้มอบให้กับทางโรงพยาบาลนะคะโดยที่หลวงพ่อได้เมตตาให้กับที่อื่นมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะทำโอเคแต่ว่ารถมาตอนแรกที่ทำมาคือเจ็ดแปดแสนบาทที่เป็นรถ second hand นะคะคือรถมือสองผมบอกไม่เอาเราจะเอาของแท้เอาของดี เอาของใหม่เพราะ ฮัลโหลหลวงพ่อบอกว่าไม่เอาเราจะเอาของใหม่หลวงพ่อคะของใหม่สองล้าน คือคือในกลุ่มเนี่ยชอบทำบุญอันนี้ค่ะอันนี้ก็วันเกิดด้วย
วันนี้วันเกิดด้วยนะฮะ วันเกิดแม่นฤมล
ก็เลยได้เอาถวายเงินสองแสนให้กับหลวงพ่อ
คุณแม่นฤมลคุณพ่อประเสริฐเอื้อเฟื้อเลิศสกุลนะ วันนี้วันทำบุญวันเกิดด้วยนะสาธุ
เพิ่มอีกค่ะทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็บอกว่าตั้งกองทุนก็เลยตั้งกองทุนขึ้นมาก็ปรากฏว่า
สาธุ
ใช้เวลาไม่ถึงสองอาทิตย์อุ้ย ใจชื้นแล้วโอ้มีคนโอนเข้ามาห้าหมื่น มีคนหนึ่งร่วมมาแสนหนึ่งสองหมื่นสามพันก็มีทุกระดับตั้งแต่เงินบาทนะคะจนเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านโดยเพราะพวกเรามีความพร้อมเพรียงกันนะคะด้วยความที่ทำให้งานนี้บรรลุได้ดีเพราะว่าพวกเรานะคะประสานงานกันเสียสละกันแล้วก็มีความ ก็เรียกไงเกื้อกูลต่อกันนะคะเห็นประโยชน์ในส่วนตนนะคะมาทำเป็นส่วนรวมอันนี้เราเป็นส่วนตนนะคะแต่เรามารวมกันแล้วเป็นส่วนส่วนรวมอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่ชีวิตเรามีโอกาสได้ถวายรถพยาบาลบางทีเราทำแค่สิบบาทยี่สิบบาทเรายังมีโอกาสมานั่งในโรงของเขาที่เขาเป็นแสนนะคะสรุปแล้วเนี่ยยอดเงินจาก ทั้งหมดเนี่ย
อายุมั่นขวัญยืน
มีสุขภาพแข็งแรง
มีสุขภาพแข็งแรง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
ตามกาลอันควรด้วยเทอญ
ตามกาลอันควรด้วยเทอญสาธุสาธุ สาธุ อนุโมทนา
ภาคม ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เป็นวันที่พวกเรามาพร้อมเพรียงกันทำการมอบรถให้แก่โรงพยาบาลนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเป็นประโยชน์สืบต่อไป ขอความปรารถนาที่ดีงามของท่านทั้งหลายจงสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
สองแปดศูนย์เจ็ด
อ่ะ สาธุนะครับ
โอ้ ไปเอามาจากไหนหนมเค้กเนี่ย
สั่งมาสั่งมาสั่งมาจาก
ค่ะ
เป่าเร็วเป่าเร็วใครแข็งแรงแข็งแรง
อ่านี่มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่มา
เติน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 อ่ะเติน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 เอ๊ะไอ้นี่งานวันเกิดหรืองานแต่งงาน
อ้าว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  อ้าว เอาอย่างนี้แจ้งครัวเฮีย
เอาโดรนมาบันทึกภาพมุมสูงด้วยนะครับ
สาธุ มีกังหันลมด้วย
เห็นตอนแรกคิดว่าโคราชนะนี่ <laughs> ที่ไหนได้โอ้ที่นี่มุกดาหาร
นิคมคำสร้อย โอ้เขามีเขาเนาะ เออน่าจะสูงน่าดู โอ้
วัด สี่วัดคริสต์วัดพระคริสต์อันนี้ศาสนาคริสต์
อืม โอ้โหมีคริสต์ด้วย
ผักหวานป่าอืม ห้ามจำหน่ายลอตเตอรี่
โอ้ โอ้โห นี่ ศาลาฉัน ลานจอดรถ ศาลาธรรมศาลาฉัน
เราน่าจะมาผิดทาง ครับ
อยู่นี่แหละ